ฝันแบบไหนอาจจะทำให้มีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ก็งูรักสิวะ
เออใช่ไหมใช่ไหม
เออ
งูทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ให้ดูให้ดูตัวเลือกให้ดูตัวเลือกก่อนอ่า
อ่า อ๋อเหรอ
ฝันว่าได้อัญมณี
อืม
อ่า
หรือฝันว่าเห็นพระอาทิตย์ หรือฝันว่าได้เล่นน้ำในลำธาร
เฮ้ย
คำตอบคือ ฝันว่าได้อัญมณีครับ
เฮ้
เฮ้ย
ย
อ้าว
บ้าอัญมณีมันหมายถึงลูกไม่ใช่หรอ
เออใช่พี่ก็คิดอย่างนั้น
ไม่ใช่ ฝันเห็นพระอาทิตย์จะหมายถึงได้ลูก
เออ
อ๋อเหรอ
อ่าอัญมณีเนี่ยเป็นคนรักได้ด้วยเป็นได้สองอย่างอ่าแต่ว่าถ้าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นลูกได้อย่างเดียว
ใช่ อ๋อเหรอ
อ่า
พี่คิดว่าอัญมณีนะเป็นลูก
อัญ
ฉันฝันเห็นแหวนฉันก็ได้แฟนแฟนแล้วเหรอ
เอ้
หรือคุณอาจจะมีลูกไปทำไข่ทองหรือเปล่า
ย
โอ๊ย ไม่เคยทำไม่เคยเป็นผัวค่ะมีแต่เป็นเมียค่ะมันคงไม่ท้องแล้วล่ะค่ะ
คือมันเป็นสิ่งที่มีค่า
อ๋อ
คือการได้อัญมณีได้เครื่องประดับก็จะมีความหมายถึงการได้สิ่งที่มีค่าเข้ามาในชีวิตแต่คนที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะหมายถึงการมีลูกมีบุตรต้องบอกกันว่าความฝันคนเราเนี่ยมีอยู่หลายประเภทนะ
อืม
หนึ่งคือฝันที่เกิดจากความวิตกกังวล
ครับ
เช่นช่วงนี้กำลังจะสอบเครียด
อ่า
ก็ไปฝันร้ายฝันอะไรขึ้นมาซึ่งอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการบอกเหตุ
ค่ะ
อันที่สองคือฝันจากกายภาพเช่นช่วงนี้เหนื่อยมาก กลางคืนไปฝันว่าวิ่งต่อวันนี้ก่อนนอนกินน้ำเยอะก็ฝันว่าได้ว่ายน้ำฉี่แตก
อืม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 
คือไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกเหตุอะไรเพราะว่ามันเกิดจากกายภาพของคนเรา
ค่ะ
อ่ะถ้าสมมติฝันว่าเล่นน้ำอยู่อ่ะ
อย่างอย่างข้อเมื่อกี้มีตัวเลือกเล่นเล่นน้ำก็หมายถึงได้เงิน
เออ อ๋อได้
เออ
ได้เงินได้โชคคุณคุณฝันบ่อยไหมเล่นน้ำ
เงิน
ไม่ใช่ฝัน
เล่นน้ำไปอยู่ในซาวน่า
บ้า ฉันเคยฝัน